สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ ก็เป็นวันแรกที่ผมจะไม่ทำ channel นะฮะ ไม่เคยทำมาก่อนเลย ก็จะลองมาทำ channel กันดูนะครับ ส่วน วันนี้ผมก็ จะมา สอนวิธีการใช้แอป ที่ถ่ายวิดีโอหน้าจอนะฮะ หรือเรียกอีกอย่างว่า สำหรับทุกท่านนะถ้าจะเป็นนัก cast เกมต้องมีแอปนี้ แอปที่มาถ่ายหน้าจอได้ครับ ส่วนว่าจะรู้ยังไง ต้องนี่เลยฮะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะอ้าวกดออกไม่ได้เฉย นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะนี่คือแอปนี้ฮะ แอปสุดท้ายสุดเลยอะ แอปไอที่เป็น รูปเกราะป้องกันนะเนี่ยอันเนี้ยไอเนี้ยเข้าไปเลย อันนี้นะฮะ นะแอปจะเป็นรูปนี้เลย สมมติเราโหลดมาเสร็จแล้ว เราจะใช้ยังไง ผมจะสอนโดยใช้เกมแฮกเลยฮะ ก็อย่างนี้ฮะ ตอนแรก ผมขอล้างข้อมูลกันก่อนเลยดีกว่า จะได้แบบเข้าใจกันง่ายๆฮะว่า รู้ยังไง ก็เอาออกไป เกะกะเนาะ ไปออกไปล้างข้อมูลกันเลยฮะ อย่าให้มีข้อมูลหลงเหลือเฮ้ยโอ้เจ็ด เกือบออกแล้วไหมล่ะ ไม่มีอะไรมั้ง เข้าไปเลยฮะ นะมันก็จะขึ้นอย่างนี้ถ้าสมมติเราโหลดเกมแฮกมา ก็ เนี่ยก็กดตรงนี้ ตอนแรก มันก็จะ ขึ้นมาอย่างโอ้ย เอ้า ถ้าให้ผม เดานะ ว่าเป็นยังไง เนี่ยสมมติเราเข้าเกมแฮกมาใหม่ๆเลยอ่ะ มันจะขึ้นภาษาญี่ปุ่นอ่ะ ให้เรากดตรงฝั่งไหนนะฝั่งขวาฮะมันจะมีขึ้นมาสองด้านเนี่ย ไอ้เฟซบุ๊กกับด้านเกมอะไรเนี่ยแหละ นะฮะ ก็ให้เรากดฝั่งขวาไปฮะมันก็จะสามารถใช้ได้เลย ส่วนการตั้งค่านี้ก็ เนี่ย เข้าไปที่ตรงอันที่สองฮะ มันจะมีเสียงรูปเสียงกับอันนี้อะไรสักอย่างอย่างแหละอ่ะให้เราเข้าไปที่เสียง ถ้าเราโหลดมามันจะ ให้ไอ้ตรง MUTE มาก่อนนะฮะจะไม่สามารถอัดเสียงได้ แต่ถ้าใครจะอัดเสียงก็ต้อง ใช้ไอ้นี้ฮะที่ผมใช้อยู่ฮะ MIC นะฮะให้เราใช้อันนี้ ส่วน ไม่รู้สิฮะ จะเล่าอะไรต่อดีฮะ ก็ นะฮะ ก็ช่วยกันกดไลค์ Subscribe ช่วยกันแชร์กันหน่อยก็ได้นะฮะ แบบว่า ก็เพิ่งทำ channel ฮะ ก็คงจะไม่ค่อยมีใครมาเข้ามาดูหรอกฮะ ก็จะช่วยกันหน่อยนะครับ ขอบคุณมาก ถ้าจะช่วย Subscribe นี่ ดีฮะ ช่วยเพิ่มยอดวิวนี่ก็ดีเหมือนกันนะฮะ ก็ ไปบอกเพื่อนๆได้ฮะว่า มาช่วยกันดู channel นี้กันหน่อยนะฮะ ก็จบรายการเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ